นะคะ ดีที่เราเปลี่ยนยางรถแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะ อยู่ที่เยอรมันนะคะ เขาจะใช้ ยางรถนะคะ ต้องเปลี่ยนล้อ ต้องเปลี่ยนยางสำหรับ หน้าหนาวแล้วก็มันมีหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะถนนจะลื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหิมะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมี ล้อรถ นะคะสำหรับ Winterreifen นะคะกับ Sommerreifen นะคะ Sommerreifen กับ Winterreifen นะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเห็น หิมะกำลังปลิว กำลังตกนะคะ แล้วก็พื้นที่ ทั่วไปนะคะ ก็ ขาวไปหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะ ปีนี้หิมะลง รู้สึกว่าจะลงเร็วผิดปกตินะคะ ปีนี้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านี้หลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ หิมะจะไม่ลงก่อน เทศกาลคริสต์มาสนะคะ คือวันที่ 23 24 24 นะคะ ก็คือหิมะจะไม่ลงก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นหลายปีมาแล้วนะคะ 4-5 ปีมาแล้วนะคะ แต่ปีนี้นะคะ ปีนี้นะคะ หิมะลงก่อนคริสต์มาสนะคะ หิมะเริ่มลงตั้งแต่เดือนธันวาคมเลยค่ะ เป็นไปได้ยังไงนะคะ มันบ่งบอกให้เห็นถึง โลกของเรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมากนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ขาวไปหมดเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะมองเห็นต้นไม้ที่ห่างไกลออกไปเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ เห็นไหมนะคะ จะคลุมเครือนะคะ ก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะเห็นต้นไม้นะคะ ของหมู่บ้านหนึ่งไปยังหมู่บ้านหนึ่งที่ตามถนนนะคะ แต่ปีตอนนี้วันนี้นะคะ อุ้ย แต่วันนี้คุณไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะคะ เห็นไหมนะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะคะ ให้ได้ตลอดเวลานะคะ เราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราไม่ได้จะสบายเหมือนที่เมืองไทย แถมสบายไม่พอนะคะ ต้องรับกับสภาพภูมิอากาศต่างๆ นานาด้วยนะคะ ที่บ้านเราที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะก็ยังดีที่ว่าไม่มีหิมะนะคะ บางคนก็หนาวนะคะ หนาวมากด้วยนะคะ คือถึงจะมีเสื้อผ้าอุ่นๆใส่ แต่บางทีร่างกายของเรานะคะ ด้วยที่เราไม่ได้เกิดจากภูมิภาคนี้นะคะ เราเกิดจากสภาพที่ร้อนนะคะ ร่างกายเราก็รับพวกนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมนะคะในทุกๆวันนะคะ ถ้าเราไม่สบายนะคะ ก็รีบทานยาซะนะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ เตรียมให้พร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าร่างกายในการใส่เสื้อผ้านะคะ ร่างกายในการปรับสภาพนะคะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำปั่นก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คือเห็นหิมะลงนะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่น้องได้เห็นหิมะนะคะฝนตก ก็คืออยากจะให้เห็นตอนหิมะลงนะคะ ตอนนี้เขายังลงไม่เยอะนะคะ แล้วน้ำปั่นจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้หิมะลงก็เราก็คงจะได้เห็นหิมะในคลิปบ่อยขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำปั่นชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ